ครับพี่น้องครับผม พอดีพอผมฝันนะครับ พี่น้องพอผมฝันว่า ผม ขนของมาเตรียมรถอาญาครับผมฝัน นี่ฝันเกี่ยวตั้งแต่ ไอ้งวดที่ออก0440นะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ออก 446เลขล่างนะครับ คือว่าฝันเกี่ยวกันมา ได้ตั้งแต่พุ่นแล้วครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ เพิ่นก็ ยังฝันดีต่อเนื่องครับผมเลขฝันเพิ่นยังฝันดีต่อเนื่องครับผม งวดมาติดตามด้วยครับพี่น้องงวดวันที่ 10งวดวันที่1นะครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์2564ครับพี่น้องครับ มาตามเบิ่งเด้อพี่น้องว่า6สิมาหลักหน่วยบ่ครับผม6ครับ6เพราะว่า อันรถคันนี้ เลขออกบ่อยครับรถคันเก่าเลขออกดูครับ ครับตามกัน แต่ก่อนเป็นบอยใหม่ครับ แต่ก่อนเป็นบอยไม้0436งวดที่มันออก04ครับ40ล่างนะครับ ผมบน4บน04ล่าง40แล้วก็ ต่อกันมาอีกเอาก็ออก46ก็มาตามกันรุ่นนี้ครับผมวันที่1กุมภาพันธ์ว่า2564ว่าสิเข้าบ่ มั่นใจ นำแหละครับผมเพราะว่าพ่อแล้วก็ฝันเกี่ยวตลอดครับ6มาหลักหน่วยสิมาบ่พี่น้อง แต่ว่าเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับผม บ่ได้สนับสนุนให้ซื้อ บ่ได้สนับสนุนให้ซื้อ สิ่งผิดกฎหมายนะครับ สนับสนุนให้พี่น้อง ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหวยครับลอตเตอรี่ครับผม มาเบิ่งว่าสิออกบ่ครับ6มาหลักหน่วยบ่ เราตามลุ้นกันนะครับพี่น้อง ครับคันเก่าไปเบิ่งคันเก่าของพี่ชายเพิ่น ของพี่ชายเพิ่นคันเก่า คันเก่าออก คันเก่าครับพี่น้องครับ งวดที่แล้วก็ออก661ครับผม แต่ว่าไปตรงกับเลขรถเพิ่น เลข อันสองตัวบนอันของรางวัลที่1นะครับ งวดที่ออก661ไหมครับผมตรงๆเลยครับผม61ตรงๆครับผมพี่น้องครับผม ครับเลขอัน หวยเขาดูครับผมเลขเขาดูครับผมรถสองคันนี้ครับผม งวดวันหนึ่งนี่ล่าสุดนี่ก็ออก 115 ครับผม ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็อันที่ถืกอยู่ครับผม ซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ สิได้เลขท้ายของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พี่น้องครับผม สนับสนุนให้ซื้อรางวัลลอตเตอรี่ครับผม สลากกินแบ่งรัฐบาลครับพี่น้องครับ นะครับ หน้าเพิ่นครับผม มาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง จะได้ก็ให้มาเด้อครับ พี่น้องเอ้ย 6 ครับผม 6 ที่ก็จะได้ให้มาหลักหน่วยครับพี่น้อง พิจารณาเอาครับ เห็นบ่ครับผม ป้ายเก่า ป้ายเก่ายังเข้าดูๆ อยู่ครับ ตัวนี้ป้ายใหม่ครับผม ป้ายเก่า หัวเอาไปให้ครับ ขนส่งจังหวัดคืนแล้วครับผม เพราะว่ามันไปตรงกับสูตรอันคิดของอาจารย์ที่ผมเบิ่งนะครับผม ว่าเพิ่น 6 ไปตรงกับหลักหน่วยของเพิ่นครับผม หน่วยบนนะครับ ถ้าเบิ่งนะครับผม 6 บ่ทันได้เห็นมาบน จะเบิ่งตามงวดนี้แหละครับผมพี่น้อง จะได้ก็ให้ 6 มาครับพี่น้องครับ พิจารณาเลยครับผม แต่ว่าหลัก 10 นี่ หลัก 10 นี่ อาจสิ 0 นะครับผม หลัก 10 บนครับผม อาจสิ 0 อาจสิมาครับผม แต่ว่าอัน 9 อาจสิมาอีกก็ได้ครับผม 9 รองครับผม 0 06 96 ถ้าแม่นสองตัวบนนะครับ พิจารณาเอาเลยครับพี่น้องครับ ขอให้โดนครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับผม งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ งวดสิฮอดนี่ครับผม ครับพี่น้องครับผม เอามาฝากพี่น้องครับผม ครับผม งวดที่แล้ว ของพี่ชายพ่อครับ มาตรงๆ เลยครับผม 661 ครับผม แต่ป้ายรถเพิ่น 161 ครับพี่น้องครับผม 161 ครับผม ตรงๆ เลยครับผม งามขนาดเลย รถพ่อผมก็ 0436 04 ก็ตรงๆ เลยครับผม 46 ก็ตรงๆ ครับผม มาล่างครับผม ครับผม เอามาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับผม